โอ้เจ็ด
โอ้ย
หก
มือพู้นแล้ว
หกมื้อเนาะ
อืมหกมือปลายใช่ปลายลูก
หนึ่งสาธุบุญผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเห็นเนาะหนึ่งสอง
แม่นบุญจ้าถูกบุญคำบุญชู
สาม
สาธุเด้อขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้ใช้หนี้ใช้สินให้บุญคำบุญชูให้ให้อายุร้อยปีแหละให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานแหละให้อยู่ควันมือหนึ่งสาธุให้อยู่ดีมีแหงเด้อ
ได้ สาธุเนาะ สุขกายสบายใจเนาะ
แม่น แม่นลูก
ฮะทางบ่าวบอสเองก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณและขอบใจหลายๆเด้อที่ไว้วางใจ
สาธุดีใจดีลูก
ให้ทางบ่าวบอสรับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ครั้งนี้ ขอให้แม่อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่า
แม่น
พี่น้องโดยเปิดภาพขึ้นมานี่ก็ได้ อยู่เพื่อนสาวแตงอ่อนอีกแล้วพี่น้องเลยเข้ามามานี่ก็มาแจ้งข่าวดีสาวแตงอ่อนเพิ่นพี่น้องเอ้ยกับแม่เฒ่าเพิ่น <laughs> บรรยากาศลมอะไรพี่น้องเอ้ยเข้ามาก็ครึ้มบ่แดดลมอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ใบไม้ใบตอกโอ้เสียงพัดไม้ดังก็กระทึกดึกน้องมาผู้เดียวมานี่พี่น้องเอ้ยเบาดิเพิ่นพาเมียเพิ่นไปใส่บ่ฮู้เพิ่นว่าไปหาไหว้พระไหว้เจ้าก่อนเพิ่นว่าอาโตหันมาเบิ่งพักชาวแตงอ่อนโอ้คือโป่งไว้แท้นี่ชาวแตงอ่อนเบิ่งสิเข้าเบิ่งนี่ปัดตัวพี่น้องเอ้ยคือว่าหากระปูกวานนี้นั่นน่ะแตกขยุกขยะบ่ล่ะผักบัวแม่นความเพิ่นอหลีนี่ต้องทำความสะอาดมันก็คักเพิ่นตัดหากตัดหัวนะนี่เออพี่น้องเอ้ยไว้อหลีนี่อากาศก็เกิดแล้วหั่นน่ะโอ้โหดอหลีนี่อันนี้จะเป็นยอดผักขี้เหล็กตัวนี้เก็บออมหัดไว้ให้เพิ่นใกล้ๆสิเข้าไปกินของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเด็กเพิ่นก็ได้ล้มอะไรอ่าเถอะนึ่งข้าวอยู่นี่เลยบ่นี่อ่าสบายดีเด้อ
สบายดี
นับข้าวอีกนะอ่าเถอะ <laughs> ไม่เท่าไปซ้ายเดี๋ยวนะ
จักบ่แม่นเราไปเบิ่งงัวบ่ได้ยินว่าสิเบิ่งงัวบ่
อ่าน้องอ้อยเด้
น้องอ้อยไปโรงเรียน
หวีผมทาแป้งให้เพิ่นแล้วบ่
โดย
<laughs> โอ้ขยันอีหลีเนาะ
โดย
ให้เพิ่นตั้งใจคือเว้าหั่นละ
โดย
เท่าได้ทาแล้วบ่แป้ง
ทาแล้ว
<laughs> แม่หน้าขาวขึ้นเกลี้ยงขึ้นได้นี่สาวแตงอ่อนนี่ ฮ่า ไป ไป ไม่ใช่แม่เฒ่านะ หามาดู
เราว่าสิไปเบิ่งงัว
ไปแจ้งข่าวดีให้ลาพังนี่ ลาบ่มาดอกเนาะ
แม่น
เรามากังเว้นก่อนบ่
แม่น
อืม เจ้ากับหูจักเรื่องนะแม่เจ้าอยู่บ่
จัก
อ่า
คนบอกว่าครูปังยืมเงินดอกนะยืมก็ยืมแล้วว่าเงินบ่พอว่าเงินค่ะ เงินชื่อคำว่า
อ๋อ แม่ว่า คันสมมุติว่าค่อย มี เงินมาให้นี่ เราไปจ่ายหรือบ่
โดย
มื้อใดเราสิไปจ่าย
ถอกมื้อนี้เราก็ไปให้มื้อนี้แล้วได้
เออ ของมานี่เอาไปให้มานี่เลย
โดย
คันเงินกีบนี่เป็นเท่าไหร่อะนะรู้จักน้ำลาวบ่
เงินกีบเนาะ
อ่า
ได้ยินแล้วว่าว่าเจ็ดแสนเงินกีบ
คันเงินกีบมันได้
โดย
เออคันเงินกีบละเจ็ดแสนพอดี
โดยเขาดอกกระชองช่องร้อยเด้ เงินดอก
อ่า
พันหนึ่งลาว
ใช่ว่าเราจ่ายแล้วค่าดอกเราบ่ได้จ่ายบ่
จ่ายแต่เดือนหลังนั่นเดือนนี้ยังไม่ทันจ่ายแม่น
เออยังเดือนนี้ อ๋อก็เขาคิดเพิ่มอีก
แม่น
สรุปแล้วเสียสี่ร้อยเนาะของเราในค่าดอกนะ
แม่น
พันเดียวนั้นนะ
โดย
เอ๊ สร้างเป็นแท้บาทนะ เจ้าเป็นได้ยังบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวมาเนี่ย
ว่าสิไปว่าสิย่างไปพอดีไอ้พะโลออกมาเลยย่างมานี่
เจ้าสิย่างไปไสอันนั้นนะ
สิไปบอกคนเกี่ยวข้าวนั่นแหละ
สิบอกคนไปเกี่ยวข้าว
โดย
ไปไปมื้อใดล่ะ
ว่าสิไปมื้อนี้ว่าเขา คันว่าได้คนเลยโทรมาเด้อสิไปรับว่ะ
ไปมื้อนี้จังไดคือเที่ยงแล้ว
เที่ยงเขาใครอยากมาเอาหลับ ตอนตะแลงได้ให้เกี่ยวตะแลง
เออไปเกี่ยวคาบเดียวนะ
โดย
เออ สร้างเป็นแท้อันนี้เนาะ
โดย
ใครอยู่ไปก็มันบ่แดดเนาะ
โดย
คันไปก็ได้ตอนแลงก็ได้ เออ
เราอยู่บ่โทรหาเรา
ไม่เท่าวะ
แม่
เรามีโทรศัพท์บ่โทรให้เรามาแม่เสียเงินให้เราเนี่ย
อืม
เราไปใช้หนี้นี่เจ้าน่ะใช้บ่เป็นดอกเจ้าบ่ได้ยืมเนาะ
แม่น มีแต่เราบอกว่ายืมเงินดอกเด้อว่ะ
อืม เฮ้ย เอาเงินให้น้องอ้อยเท่าไรมื้อนี้ลงโรงเรียน
ห้าพันบ่นี่
โอ้ ต้องได้ให้คู่มื้อบ่สาวแตงอ่อน
โดย ว่าบ่บ่ให้แบบ เบิ่งปากหมู่หมู่ชื่อ
อ๋อคำบ่ให้เบิ่งปากหมู่
แม่น อันนี้ก็
อืม
เบาเลยให้ก็เบิดเลยเด้ ชื่อว่าดิ ถ้าเพิ่นชื่อหยังชื่อน้ำปั่นอยากกินน้ำปั่นแล้วชื่อน้ำปั่นให้
อืม
เงินชาวพัน ว่าให้เพิ่นจงเพิ่นเรือหาพันไปโรงเรียน
อ่า
ฮัลโหล มาแล้วแม่เรายังเงินเรายังมาถอกเงินค่ะ
<laughs>
เจ้าใช่ใช่
อยู่เพื่อนบ่ถามแล้วนะ
อยู่เพื่อนบ่ เบาบอดนั้นจะมาถอกเงินให้ค่าดอกหั่นแหละ ให้เงินดอกค่ะ
<laughs>
มาแล้วไหมละถ่าเจ้าอยู่นี่มาถอกเงินค่ะ เออ อยู่เพื่อนมีจะเบิ่งหนังค่ะ
อ่า <laughs> โอ้ติ่งมือนี่เจ้าคือบ่ มันนำโชคบ่ติ่งมือเจ้านี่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 
แม่น ตะกี้ครับพ่ออยากตัดแม่แบบบ่ให้ตัด ตัดได้ยังมันเกิดมาเองมันแล้ววะ
เออ
มันเกิดเองมันมันอยากได้แล้วว่ามันยังเกิดให้แล้วอ่ะ
<laughs> หกนิ้วบัดนี้
แม่น
ข้างนี้บ่มีบ่
บ่มีมีแต่บ่
<laughs> อ่าจ้ะ
เด็กไปมา
โหดีพาลูกกินข้าวยังเช้านี่
วันนี้ อันนั้นมุกเนาะมุกสมน้ำไม้หมูอาหาย
เอาชิ้นหมูเด้แห้งแล้วบ่
ไปวันนี้ แบ่งพุ่นน่ะแบ่งให้เอื้อน้องกินแหน่หวาน
ชิ้นหมูอะไร
แม่น
แบ่งปันให้น้องปิ้งซีมบ่เขาก็บ่เคยกินบ่
แม่น
อืม
ให้แม่เฒ่าในให้ในให้ผู้เคยได้กินนี่แน่
อืม
ไปบ้านนี่ก็หมูเอา น้ำไม้
จะไปเล่นเทือนหมู่บ่
ชม ชมน้ำไม้แม่นตะแรงแล้วไปหาหมูไป
เอาโอ
คนว่ามาเอาชมน้ำไม้มากินเด้อเลยไปเอาเพิ่นให้ห่อหนึ่ง
้ อ่าอ่าอ่า ฮะดีดีดีจ้ะ เบิดแล้วบ่ชิ้นหมูบัดนี้
ยังบ่หลายให้หมูให้
เอาเก็บไว้กินน้ำในเด้อเจ้าก็ได้
ให้แม่เฒ่าทนายแม่น
อ่าพอได้ปิ้งกินกับลูกกับเต้า
แม่น
<laughs>
ถ้าคุณว่าจะไปเบิ่งงัวฮะโทรเราจะมาถอกเงินให้
อ้าว แม่เฒ่ามาแล้วบ่
แม่น
เมื่อ
อันเดี๋ยวเรามา
เมื่อจะนี่แล้วอะไรอันนี้แล้วแล้วก็เมื่ออะไรคุณ
อ่า อ๋อแต่ไม้นะย่านมันตกใส่หัวแถวนี้เนาะ
คนแล้วเห็ดสาวคนตากผ้าห่ม
ขอลองค่อย อ๋อสบายดีเด้อแม่
สบายดี
ไปไปขึ้นนั่ง
อยู่อัน
อืม
หาไปหาเลยตะปูมาตอกเอาเลยตะปูตอกขวดหันเขาเอาใบเลย ไว้อยู่นี่ก็คงเอาใบนี่ก็เลย
อืม เนาะ อืมอืม นี่เด็กพี่น้องแม่ก็มาเรียบร้อยเบิดสองคน แม่ไปยืมจะใช้ก็เงินนะแม่
แม่ยืมวันเก่งโทรเอา
โอ้อยู่บ้านนาเก่งพุ่น
แม่น
โอ้แสดงว่าบ่ได้อยู่แถวนี้เพราะว่าเนี่ยเนาะ
แม่
ถ้าเป็นเงินกีบนี่
ว่าแล้วไม่หามาจาก
หกแสนห้าลูก
หกแสนห้า
แม่นเท่าไหร่เอานั่น
โอ้หนึ่งพันบาทนะ
แม่น
แล้วดอกมันได้บัดไหน
ดอกมันสองร้อย
เป็นเจ็ดแสนบ่
แม่น
อ๋อคันเจ็ด
ดอก
พอดีว่าว่าเจ็ดแสน
ดอกมันสองร้อยหัน เท่าไหร่สั่งเงินบาทนะแม่ก็โบกนะ
คันสมมุติ ข่อยมีเงินมาให้เจ็ดแสนมื้อนี้สิไปใช้เลยบ่
ไปให้แล้วมันแล้วลูกแม่บอกเอาไว้อีก
<laughs>
นี่ให้มันแล้วมันทั่ว
สิสิให้ไผล่ะพาไป
โทรเอาเขาก็มา
โทรเอาแล้วให้เขามาเอาเด้ก็ได้
เขาเขาเคยเอาโทรเอาแล้วเขาก็มาลูกเลี้ยงแม่นี่แหละนั่นก็เลย
เออ อืม
ตะกี้ลูกสาวอันลูกเพิ่นมาเข้าลูกเลี้ยงเฮือนนี่
มานี่นะข่อยมีเงินมาให้แล้วแม่เอ้ย
แม่นจะถูกแล้วลูกเลย
<laughs> เจ้าอัน ให้เอาไปใช้แล้วเด้อเพราะว่า
แม่นโทรเอาแล้วเขาก็มาลูกเลย
บ่อยากให้มันอันค้างไว้เฮิงยันเพิ่นกินดอกหลายหั้นนะ
แม่น บ่ เขาแม่ได้หรือแม่ให้นั่นแล้วมันทั่วเกินว่าพื้นแล้วแล้วก็แล้วไปเนาะ
ก็ได้มีพิษ
ก็พาไปชื่อทำแล้วลูก
ก็ได้มีพิษกันโทรมาไวเหลือนี่
อ่า
<laughs> ที่ไปหาใช้
ถ้าเอาเงินลูกว่าจะได้เดือนนี้ลูกบ่ให้แล้วก็อยู่
<laughs>
พาเอาเงินเขาดอกเลยแหละดอก
เสียดอกไปเดือนหนึงแล้วเนาะเดือนนี้ก็ได้เสียอีกนี่เนาะ
ยามันแมน แมน ไปเสียอีกสองร้อย
เออ ถือว่าแพงแฮงเนาะ
แพงนะลูกว่าเงินบาทยืมใช้ก็ยา ยืมใช้ก็มันสองร้อยออก
อืมอืม
ออกมานี่ที่หามือไปใช้ก็สองร้อย
อ่าอ่าแต่ได้ก่อนยับไปพื้นอีกในคอยจะเข้านั่งกล้องน้ำนี่
เอาบริโลก
ยับมาพี่แม่
แล้วมาพี่เจ้า
เออ
อันนี้ไปเอาน้ำมาตั้งฉันแล้วเนี่ย
<laughs>
แม่ไปเอาน้ำมากินอะไรอันนี้แล้วนะ
เอออนามัยเดินเนี่ย
แม่น
มาแม่อะไร
แม่ก็
จกเงินให้อะไรอยู่มาหนัง
เอาวันนั่นให้คุณชวนพอคุณชวนอันนี้กวดโฮมไปละ
ปาโถ ลมหนาวมันนี่เนาะบ่ได้ค่อยก็
ลมแหง แม่น
อ่านอน รี่ลมอยู่ว่าใจรักยาลมบ่ยาจักเทื่อจังออกมาสายมาเนี่ย
แม่ก็เมื่อยจมน้ำใจอ่อนแล้วก็ กูเห็ดผู้เดียวกูกูเมื่อยแล้วกูเมื่อยก่อนว่ะ มันก็อยู่เฉยอยู่ผู้เดียวมัน
โอ้ พักออกไวแฮงเนาะแม่
ออกไวเลย
แนวมันบ่เฮ็ดแบบนั้นนะ
โหดอยู่ แม่
แนว
ตัดหากตัดอันอนามัยนั่นนะ
แม่น ตัดหากมันออกแล้วมันปรุงไว้ลูกหากบ่ตัด้นี่มันนานปรุงของหากเก่ามันเผื่อมันสิเปื่อยเลย
โอ
โหดไม่เช้ามาแรงแล้ว
เออ
มันชุ่มอยู่เด้
ปลูกแล้วตัดโลดหากมันหักบ่ให้ตัดอันนั้นมาแล้วมันออกหมดมันก็บ่มีแล้วหากมัน
แนวมันนะบ่แล้วก็เนาะ
แม่น
แม่
<laughs> ในอัน อันที่กับอัน นั่นนั่นออกค่ะ
พักอันหอมป้อม
ของปลอมนะเลยฮะซองงานนะ
โอ้นานได้เป็นทิศพุ่นแล้วน่ะเนาะ
นั่นแหละจังหวะ
กาดว่าออก
มันประกาศมันวันเมื่อเดียวได้หาออกละ
อ่าอ่าอ่า เออ เป็นแล้วบ่เปียผมให้ลูกนะสาวแตงอ่อนนะ
มันจะเป็น
บ่เป็นฮอบเปีย
<laughs> เฮียน
มีแต่มัดเป็นจุกนั่นแหละ
บอกให้เฮียน เนาะ <laughs>
มาเลยไปเลย มาเลยว่าเขาตีตีกันเขาต่อยน้อยหนึ่งก็สิบ่ได้เนาะว่ะ
ตีอันไหน
เอ้ยหยอกกันมาแล้ว
เขาชัดอันนี้มันว่าชัดเอิก
เขาสัตว์นะคนละให้มาให้มาแหละ
น้องน้อยนะ
แม่
แม่แล้วแม่แล้วว่า เออเจ้าจะได้บ่รถถีบหันเจ้าบ่ไปโรงเรียนเพิ่นบ่ชื่อให้เจ้าแล้วไปอีกแล้วบาด
เออเพิ่นละไปอีก
ไปอีกแล้ว
ทีแรกนะให้มาแล้ว
มันให้มาเลยแต่เก่าเขาให้มาแล้วบ่ไปได้ลูกเอ้ยบอกก็บ่ไป
ไปโลดวะ ไปโลดวะ
อันนี้เจ้าบ่จะได้รถถีบเออแม่
น้อย
จะน้อยกู
จะเอาให้บักอันต้าตัว
จะน้อยกูสิลงไปหายมันไปโลดวะ
ไปอีกบาทนี้แน่เขาว่า
จะกูไปหาย
ตัวเอาอ่อนเลยถึงไปเขาว่า
แม่นแล้วเด็กน้อยเนาะ
อืมตัวเอาเขามาตัวมันบ่ไปได้เขาว่าแม่เนี่ย เขามันมาแล้วมึงว่าสิมันโลกเขาว่ามันก็ไปเขาว่า
จากหันมาเพิ่นอาบน้ำคู่มืออยู่บ่
อาบได้อะไรไม่ได้เดี๋ยวนี้
<laughs>
ขึ้นมาตอนเที่ยงคนก็อาบด้วย
เออ สาวแตงอ่อนยังทาแป้งขึ้นนะหาเพิ่นเนาะ
แม่น แม่น
มีแป้งแล้วเด้ <laughs> เพิ่นบ่เป็นนายหน้าหาคนไปเกี่ยวข้าวคู่มือนี่
แม่น แม่นเพิ่นนะว่ามันบ่ได้แล้วก็
<laughs>
มันบ่มีแล้วบาท
เออ
มันบ่มีบอนเกี่ยว
แสดงว่าไปซ้ำพวกใช้ข้าวงั้นซื่อๆเนาะเพิ่นเลยอยากได้ไปคาบเดียวนี่
แม่นแม่น เออประคาบเดียวแล้วพอดีแล้ว
อืมโทรตอนนี้ได้เลยบ่อันเจ้านี่นะ
เดี๋ยวนี้นะ
โทรให้เพิ่นมา
เพิ่นไปเรียกเพิ่นไปอันเอา
ยามหมูมันไปเรียกคนเดียวนี่
โอ้คันซั่นตอนแรกเอาให้เพิ่นเด้อซะ
อัน แม่น แม่เอาให้แม่บ่ค้าลูกเว้ย
แม่
อืม
เราไปเอาเรียกเพิ่นหลายเพิ่นไปเอาปลาหมึกไปเอาสั่งมา
เรียกคนหลายเด้กับเวนนี่ ขายเด้
โอ้เพิ่นขายเครื่องวะ
เออแล้วก็
อืม
พวกอยู่อันพูดนั่นแหละก็เอาไปส่งให้เพื่อนนั่นไปส่งให้เพื่อนนี่
เบิ่งเงินก่อนซะนะ
พ่อแม่เพิ่นส่งมาให้นะ
มีอยู่บ่เงินก็ได้สิว่าสิเอามาบ่ใหม่
สาธุนะลูกเอ้ยช่วยชูแม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแสนเหลือแสนหนึ่งข่อย
อืมมีหมกดีใจแหละ
<laughs> ไว้เติมน้ำมัน
มีหมกดีใจเลยแม่นี่มาช่อยแบบนี้แล้วโอ้ย แม่คิดว่าเขามาออกตะกี้หันคิดน้ำทอง แล้วบานตัวมันไหลนะอันนี้ยามันลูกไว้ว่ามันไหลมันไหล มันหักที่ไหลเฮาก็ดีว่าอ่อนมันแต่งอ่อนดอก
โอ้คันไปเกี่ยวข้าวนี่จักมื้อกว่าสิได้เจ็ดแสนได้ไหม
โอ้เจ็ด
โอ้ย
หก
มือแล้ว
หกมื้อเนาะ
อืมหกมือปลายใช่ปลายลูก
หนึ่ง สาธุบุญผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเห็นเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แม่นบุญจ้าถูกบุญคำบุญชู บุญคำบุญชูเลยได้ ผู้ใหญ่สุนทรนี่
เอาแม่ไหน
มาแม่
สาธุลูก
เจ้านับเบิ่งพร้อม ลองนับเบิ่งดูแม่นบ่เจ็ดใบ
โชคประมาณแหละ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก แม่นครบแล้วลูก
อ่า คือชีวิตบ้านนี้นี่เนาะ
อืมแม่นวิทย์แล้วบาทนี่บ่มีลูกบาทนี่
อ่า
นี่ใช้ก็บ่มีบาท
นี่ นี่ก็ดีได้เห็นจะเว้าออกในคลิปว่าจิตนี่มันชั้นใช้นี่คิดออกเข้าไปรายเดือนโอ้ลุบเลย
แม่น แม่น
แม่น
ลูกได้ลูกแม่ก็บ่อยากว่าพี่สังกะ
เนาะ เอาแม่อยากให้แม่ขอบคุณทางแม่เพิ่นอยู่
อืม แม่น
อเมริกาเพิ่นบ่ได้ออกชื่อเสียงเรียงนามดอกเป็นผู้ใหญ่ใจดี
แม่น บ่ อืมสาธุเด้อขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้ใช้หนี้ใช้สินให้บุญค้ำบุญชูให้ให้อายุร้อยปีแหละให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานแหละให้อยู่ควรมือหนึ่งสาธุให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เลย สาธุเนาะ สุขกายสบายใจเนาะ
แม่น แม่นลูก
ฮะ ทางบ่าวบอสเองก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณและขอบใจหลายๆเด้อที่ไว้วางใจ
สาธุดีใจเลยลูก
ให้ทางบ่าวบอสรับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ครั้งนี้ขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อแม่สาธุสุขกายสบายใจเด้อแม่เด้อ
แม่น โชคให้มันหั่นแหละ โชคให้มันให้ร่ำให้รวยแล้วให้บึงให้แยงอยู่นี่แล้ว
<laughs> ตาแตงอ่อนสิไปเกี่ยวข้าวบ่ตอนแรงเนี่ย
แม่น
แม่น
เอ
เกี่ยวเข้าใส่
อ
อยากไปเพราะว่าให้ไปถามแม่กล้วยโทรแม่กล้วยบ่ติด สิคออันนั้นเขากำน้ำเรามานี่
เออ
เออ
ก็สิได้
สาวแตงอ่อนมีเงินอยู่บ่ไว้ให้ลูกโรงเรียนนะ
บ่มีหมดแล้วเงินเบาอีหลี
หมดล่ะ
ว่าวัดเอาให้ชาวพันธุ์ไป
ให้
เจ้าต้อง
ซื้อของกินแน่
เบาอีหลี
ประหยัด
เราประหยัดแล้วเดี๋ยวนี้หันเรายอม
ไว้ให้ลูกโรงเรียนเด้อวะข้อยสิให้ห้าสิบพันนี่เด้อไว้ให้ลูกโรงเรียนเด้อ
แม่น
โดย
นี่ เอา
อืม
<laughs> อันนี้ก็
ขอบใจละลาย
เงินนั่นแม่ใจดี
ที่นี่ไม่แห้ง
แม่
แหละเพิ่น
โดย
ขอบคุณเพิ่นแม่ให้ให้บุญค้ำบุญชูสา
เอาไว้ให้เจ้าเรียนลงให้ลูกโรงเรียนแม่น
ธุสาธุขอบคุณเพิ่นแหละเพิ่นส่งขอบใจเพิ่นแล้วลูกเอ้ยเอาอย่างก็ดี ให้มึงอืมให้มันหมั่นควรยืนแม่นลูกเอ้ย
แม่นเพิ่นเบิ่งเห็นเพิ่นช่วยเฮาเนาะ แล้วก็
อืม
หลายท่านเพิ่นก็เคยช่วยเหลือเข้ามาเนาะ
แม่น โอ้ยบุญลี
โดย
จนถึงทุกมื้อนี้
แหละลูก
โดย
ตั้งแต่พ่อเฒ่าจนทอนยังเพิ่นเพิ่นก็ช่วยเข้ามาตลอด
แม่น ป้าตุชิบปลายลาดลูก
เนาะ
แม่ก็โอ้ ดีใจ แม่ไม่ได้ใส่หนีใส่ชิน
ว่านี่บอก แม่ยังแม่ตู้พันบอกเขามามายังหวานนี่
แม่ตู้แพงพัน
เพื่อ แม่
เพิ่นมาในไสล่ะ
เพื่อนเพิ่นให้เขามายังมาช่อยยังช่อยเงินบ่ เห็นอยู่ในคลิปค่ะ
แม่ตู้ คลิปไผล่ะ
คลิปเบิ่งคลิปหั่นแหละ
อันนั้นไม่ตู้เพียงพันนั่นแหละ
มีคนเข้ามาซอย
ว่าเจ็ด เจ็ดแสนว่ะให้ชื่อเขาชื่อนั่นจะชื่อยังชื่อว่ะเขาเอาเงินมาให้ชื่อเขาเด้
อ๋อ
เจ็ดแสน
เพิ่นขี่รถหยังล่ะมา
ว่าเวียงค่ะเด้
โอ้บ่าวเวียงชัย
แม่น
อ๋อก็แม่นแล้ว ข้อยบ่ได้เบิ่งคลิปลาววานนะ
เจ้าจะชื่อมักเพชรเป็นนัวเจ้าก็ชื่อว่าชื่อเขาชื่อว่าเขา
แม่เบิ่งบ่ได้คลิป
อ่า
ให้ชื่อเขาเด้อว่ะ
อืมอืมอืมโดยโดยเพิ่นก็ รับหน้าที่สะพานบุญ
แม่
แม่น
ไปให้ลุงวันชัยนะอยู่ดงบางแง้วแม่นเพิ่นเล่าให้ฟังอยู่
แม่
แม่น
แม่ตู้แห่งพันเพิ่นก็พากมันจะโดนแล้วดอกนั่นก็เพิ่นก็
แม่น
ยังบ่มีเวลาแว่
เพิ่นว่าลาย
แม่แล้วลูก
วานนี่เพิ่นแว่เนาะ
ลายบอลช่อยเพิ่นว่ายังสิไปบอลนั่นบอลนี่เพิ่นว่า
<laughs> แม่นดีใจบ่แม่บัดนี้สิได้วิทย์นี่นะ
ดีใจแล้วป้าภูมิใจดีใจลูกไอ้บ่มีวันเปรียบเลย
<laughs> แม่น
แล้วบทบาทนี่บ่มีอีกนี่
มีแต่ว่า หักษาน้องอ้อยช่วยกันเบิ่งแยงนำกันเนาะ
แม่น เบิ่งไปสิแหละแม่นลูก
โดย
อย่าไปชื่ออันนั้นนะชาวแตงอ่อนได้เอาไว้ให้ลูกลงเรียนได้
เบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งไปวัน
โดย
ตน
นี้แล้วบุญคำบุญบุญ
ตนน้องอ้อยเนาะแม่เวลา
แม่นบุญคำบุญชูลีนางแตงอ่อนนี่คนซอยเรือแต่ตลอดแต่พอใหญ่อุทรอยู่
โรงเรียน
เชือกแขนยาวบ่มีบ่
ตลอดมาเลยลูกบุญเราลีแม่ก็ยังว่าอยู่
อืม ชาวแตงอ่อน อยากได้บ่ส่งกาช้าง เคยเห็นบ่คนหนึ่งสิ
ได้ ยังบ่เคยเห็น
ฮะ
ยังบ่เคยเห็น
<laughs> ส่งที่เขามักฮิตกันในช่วงนี้เนาะ
แม่น
<laughs> ก็จะซื้อมาให้จักตัวหนึ่งเอาบ่
เอา
เดี๋ยวซื้อมาให้ก็ยังก็บ่พอเลยลูกเอ้ย
<laughs>
อืมของนายคนบ่มีเนาะซื้อยังมาให้ก็แม่นมันเอาลูก
ไม่ไป เชือกแขนยาวบ่
อ่า
อืมบ่ได้ติบ่ได้หิหยัง
มีมัน
อ่าโตเนาะ
สิได้นุ่งเสื้อเปียกนั่นแหละไป
ดีใจน้ำชาแตงอ่อนกับดีใจน้ำแม่ตู้เด้อแม่ตู้ได้ใช้หนี้ระบาดนี่เนาะ
โอ้ยดีใจนะแม่แหละแม่เอ้ย ดีมกดีใจละบาทบ่มีนี่มีชีนบาทนี่หากินบาทนี่ลูกเอ้ย
แม่น
แม่บ่ได้อุกช่างอุกแต่มันจะออกดอกทำลูกบ่ให้
โยมมันแพงออกดอกคันสมมุติ
ออกดอกลายลูกเอ้ย
สองเดือนก็
แม่แล้วที่ร้อย
สี่ร้อยบาทแล้วเนาะ
คำห้าเดือนกับแม่นพันหนึ่งแล้วแหละ
บาทสมมุติยืม สมมุติยืมหมื่นหนึ่งนี่ ออกกล้องกันพี่น้องไอ้สมมุติยืมหมื่นหนึ่งนี่เดือนหนึ่งมันก็เท่าไหร่ฮะ
เดี๋ยวจะเท่าไรเดือนหนึ่งทำมันก็
พันหนึ่งเนาะ
เดือนสองร้อยก็พันหนึ่งเลยดิ
<laughs> แต่
สองเดือนก็สองพันสามเดือนก็สามพันแล้วขโมยหนึ่งลูก
มันน่ะคำบ่ยืมประจำเป็นเนาะ
จำเป็นนะลูกคำบ่มี
บ่มีวางเอา
บ่มีบ่อนเอาก็แม่บ่จะใส่ตัวนี้มาแล้ว
แม่น
อ๋อ
แล้วก็มันแล้วมันทั่วบ่มันยากมันชามันจังบ่ได้ว่ากัน
ทีแรกก็ค่อยก็ว่าจะถ่ายคลิปเอาผู้เจ้าหนี้เพิ่นพู้นแหล้วมันหักย่านอันเป็นประจานเพิ่นออกคลิปแล้วบ่กล้าถ่าย
อย่าเลยเขา
แม่น
มันขลำเนาะ
ได้ แม่
แม่น
แล้วแล้วมันแล้วไป
ก็เลยให้แม่นะเป็นผู้เอาไปให้เอง
แม่น
โดย
ละ ถามมื้อหน้ามันยังเป็นนี่อีกแล้วบ่ได้ได้แบบนี้เนาะ
บ่มีลูกเอ้ยเห็นบ่ใจนี่คือหลังหมดนี่
จักคันมี
เบิ่ง
ใช้แม่
แนวจำ
มาเบิ่งคลิป
ใช้เบิด
เบิ่งคลิปจันทวานหายเบิ่งหายชื่อชื่อ
โอ้ยคนนั้นเราเขาว่าโง่ตายจัดทองแล้ว
คลิปไผก็
หมอหั่นแหละ
บ่เอาลี
โอ
เบาหลี
้
แล้วไปนั่นอีกให้อีก
ไปสัมภาษณ์วาน
เออ
เราอ่ะ
นี้หายเบิ่ง
เจ้าบดูลีเนาะไปถ่ายเอาคนที่ให้เขา
วานนี้ก็ให้วันที่สิบแปด
<laughs> ท่านหมอนะบ่
แม่น
แม่นเบิ่ง
เบิ่งในคลิปดอก
โอ้ไปถ่ายเท่าไรแล้วก็ให้กูเทื่อแล้วนะ
ให้เท่านั้นเจ้าเราเป็นอย่างเนาะนะพอเรา
คน นักกว่าชาวแตงอ่อนหลายเท่า
แม่นักอลีได้ลูกเอ้ยเขาแม่น คำรุดก็สิรุดนางแตงอ่อนอีกนะแม่นได้อำให้เราให้นะ
<laughs> ให้เห็นหยังเนาะ
บ่จักแม่ก็ดีบ่จักแม่สิว่า
โอ้ยข่อยก็คาอยู่เลย
ว่าวันใด เพิ่นสัมภาษณ์วันใดมีแต่อยากได้รถจักร
เอาได้ลูก
ว่าบ่ได้ยังได้รถจักรอยู่โอ้ย
ยังได้ก็ชื่อเอาคอยบอก แล้วก็บ่จักได้สิว่า
เหมือนบ่
แม่นี่แหละแพ้เราแม่ว่าแดกใส่แดกใส่แล้ว
คันเรามีเงินนี่เราไปซื้อยายทั่วรถบ่
เราชื่อเราไปต้มไก่เรามักผู้ใดเราก็ไปชื่อไป
ลำบากเด็กน้อยช้ำเฮาช้ำยังมันใหญ่นะไปชื่อเป็นพวงไปหาเขาหยั่วกิน
ที่อยู่ไปไม่จะมักน้อยได้บ่มักได้ ไง
เออ
ดอกเขาบ่แม่นเขาสิมัก
เขาหเอาเงินเจ้าแล้วลูกไว้ว่าจะเข้ามา
บ่แม่นเขามักดอกเขาหยั่ว
เออ
เขาห
อย่าเรา
เอา
ยัวเอาหยัวกิน
เราก็ซ้ำใจเมียทิ่มให้เรากันเนาะ
แม่น
แม่น
บ่ซ้ำหักเราเคยในนั้นคนในนั้นแต่ใดมาลูกแต่เรายังหนุ่มยังซ้อมกันนั้น
เออ <laughs> ตามที่เจ้าผู้อยู่ในบ้านนี่เนาะ
แม่น
อื
เราก็ได้ลายเมียของเราห่วงเมียเราเอาเมียได้เราก็ห่วง
ม เอาจังใดก็เอาไปใช้นี่เด้อแม่เด้อเอาจังใดอยู่ดีมีแฮงสู้ต่อไปเอาสบายดีค่อยสิจบคลิปแล้วบาดนะ
แม่น แม่นแม่นอืม อยู่ดีสบายดี สบายดีเออ
โดย
เอาพี่น้องประมาณนี้แหละเนาะคลิปนี้ก็ได้
ดีใจดีใจ
เข้ามาหาทาง แม่เฒ่ากับ
ไปทางใด
สาวแตงอ่อนอีกครั้งกันเนาะพอดีว่า รับหน้าที่เป็นสะพานบุญทางผู้ใหญ่ต่างประเทศเพิ่นพุ่นละเพิ่นได้เบิ่งเห็น เพิ่นย่านเงินน่ะออกดอกไปลามไปหลายก็เลยเพิ่นเอามาให้ไปใช้พี่น้องเอ้ยพอได้วิทย์ได้วาง ก็ดีใจนำเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณมกขอบใจหลายๆ ที่เพิ่นให้มาเป็นสะพานบุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ อ่า เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดทางบ่วัดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อคลิปหน้าจะพบพ้อกันอีกครั้งเนาะ จังใดก็อยู่ดีมีแห้ง เอฟ ซี เบิดสุขูสุคนเนาะ ถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการอยากให้บ่าวบอสเป็นสะพานบุญให้แบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อทุกอย่างอยู่ในรูปโปรไฟล์ข้อมูลการติดต่อพี่น้องไอ้จุบเข้าไปมีทั้งเบอร์โทรและก็ WhatsApp ทั้ง Facebook อยู่นั่นเนาะเบอร์โทร โอเค พี่น้องบ๊ายบายสบายดี